สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เราต้องไปตามหาด่วนแล้วนะทุกคน งานเข้าแล้วอะไรนะ
รองเท้ารองเท้าไปหาย
รองเท้าเบ๊ะหายแล้วเดี๋ยวเปิดออกมาตรงนี้แล้วนะ ปึ๊บ อุ้ย โอ้
ไม่เห็น
งานเข้าใช่ไหม งานเข้าใช่ไหมลูก
ไม่เห็น
โอ้ยรองเท้าเบ๊ะหาย โอ้สงสัยเจ้าสี่แสบพวกนั้นแหละนู่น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 เจอแล้วนู่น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  พวกนั้นแหละนี่ นี่ไงแต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะทุกคนดูดู หุ้ย โอ้โหเอ้ารถแม่คำใสมาแล้ว โอ้โหไปไปตามหากัน ตอนนี้นะคะ รองเท้าเบ้หายแล้วมิน โอ้ย โอ้ยภาพมันมาซูมจังเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยเอาเอาไปตามหาเนี่ยมองเห็นอยู่ข้างหนึ่งฮะ ผลงานพวกเธอเหรอ ฮะตัวไหนรับสารภาพมาดีๆ ฮะ ตัวไหนเป็นคนขโมยรองเท้า มินมาหาแล้ว เห็นข้างหนึ่งนี่อีกข้างหนึ่งไปไหน ฮะ โอ้โห
ข้างนึงไปไหน
อืม
โอ๊ย
เอาไปไหนอีกข้างหนึ่งอะ โอ้แล้วเบ๊จะมีรองเท้าใส่ไหมเนี่ย มีอยู่ข้างเดียวไงอีกข้างหนึ่งไปไหนอะเนี่ยเนี่ย <laughs> เอามองหามองหามินดามองหาช่วยกันมา โอ้ยมันคาบไปไหนล่ะ งานเข้าเลยทีนี้ โอ้ทีนี้ต้องเก็บรองเท้าเข้าไปข้างในแล้ว
โอ๊
อืม
ย
อืมแต่ไม่รู้ตัวไหนเลย่
แม
อืม <laughs> เอามองหาชุดเบ๊ะมองหาชุดเบ๊ะเลย โอ้โห
ก็ไม่เห็นตรงนี้
นี่แถวนี้อ่ะมาหาช่วยกันหน่อย โอ้โหงานเข้าเลยทุกคน เราจะเจอกันไหมหืม เราจะเจอกันไหมลูก มันเอาไปพงหญ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่
ใช่ไหม ดูดิ เอาไม่ใช่นะ
โอ้
โอ้โห
มันเป็น ตัวที่ใส่
งานเข้าแล้วพงหญ้าก็ไม่มี อ้าว
ไหน
แล้วมันเอาไปไหนล่ะ มินไปไป ไปหาตรงไหนอ่ะ ตรงนี้ไหม นี่ตรงแถวแถวนี้อ่ะ อุ้ยงานเข้าเลยเนาะ
หนูไม่เห็นเลย
นั่นแหละแล้วเบ๊จะได้รองเท้าใส่ไหมเนี่ย แล้วเบ๊จะทำไงดี หืม เบ๊จะทำยังไงดีอ่ะรองเท้าหาย
เป็นเป็นหนูมีคะ
หนูมีพระมันเกี่ยวอะไรกับรองเท้าหายเนี่ย
หนูหนูก็พูด อันนี้แล้วก็
โอ้โห
ให้แม่ใส่ตัวนี้แล้วก็ท่าเลย
อะไรนะ
แล้ว
มีพระแล้วดังไง
แล้วก็ใส่ใส่รองเท้านี้เลยนะเว้
มันไม่เกี่ยวกันพระกับรองเท้า
เว้หนูทำอะไรที่เฟซนะ
<laughs> ทำอะไร
กดปุ่มแล้วก็
กดปุ่มแล้วให้เห็นใช่ไหมให้เจอรองเท้าใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ้อะเออเออตาวิเศษเห็นนะอ่ะพาไปหาหน่อยสิ
และไอ้อะไร
เนี่ยโอ้โห
อะไรวะเนี่ย
งานเข้าเลยทีเนี้ย
เอ๊ะ เอ๊ะอันนี้อะไร
เอ๊ะ
เป็นนี่อะไร
ไม่รู้อะถุงเท้า
รองเท้าใครอะ
มันจะเห็นไหมเนี่ย
ตรงนี้ก็ไม่มีตรง
โอ้ย งานเข้าแล้วทีนี้
ตรงตรงนี้ก็ไม่มี
สงสัยเบ๊ต้องได้ซื้อรองเท้าใหม่แล้ว
ไอ้หนูเอาซื้อรองเท้าใหม่ให้แบ๊ะ
เออจะซื้อรองเท้าใหม่ให้เบ๊เหรอ
ได้แล้ว
โอ้ย
เบ๊ไปหาให้แบ๊ะเลย
เนี่ยไอ้แปรไปหาแล้วนั่นน่ะ
ใช่
มันใช่เหรอลูก
ใช่
มันใช่ไอ้แปรไปหาไหมน่ะมันไปเที่ยวของมันหรือเปล่า โอ้ยงานเข้าเลยทีนี้ โอ้โห หรือมันเอาไปซ่อนไว้แถวนั้นเปล่า หึ ว้าเราจะไปหาตรงไหนกันดีล่ะทีนี้โอ้มาดูเพชรพริกงามมากโอ้ หืม นี่มาดูอันนี้ก่อนลุงเนี่ย เออเราจะเห็นกันไหมล่ะนี่ ป้า โอ้ย
เบ๊เบ๊คนนี้เห็นอีกข้างนึง
หืม
แต่ว่ามันมันไม่ชอบ
ฉันตรงไหนหืม
ชอบมัน ชอบตรงนู้น
ฉันตรงไหนลูก
ชอบตรงนู้น
ฉันตรงนู้นเหรอ โอ้โห เนี่ย ใส่รองเท้าข้างเดียวนี่เฮ้ยเฮ้ยคุ้นคุ้นขาวๆตรงไกลๆนู่นมันใช่ไหม ไปดูดิ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใส่รองเท้าข้างเดียวนะมันปวดเท้านั่นนี่
ใส่รองเท้านี้
นี่คุ้นคุ้นมันใช่ไหมอะ
มันมันก็ไม่ เจ็บเท้า
ใช่เปล่า
ใช่
ใช่ไหมมิน
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ใช่
อ้าวงานเข้าแล้ว ไม่ใช่เฉย
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยโน
ใช่
โอ้ยโนงานเข้าแล้วทีนี้ทุกคน
เราไปดูตรงโน้นสิ
ดูตรงไหนลูก
ตรงโน้น
ไหนอะ เราก็ เราก็เดินดูแล้วนะ แถวแถวบ้านแม่เออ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 โอ๊ย ปวดเท้าเท้าไปดูบ้านแม่ดาเปล่า ไปไปเผื่อไอ้แปรกลับไปบ้านแม่ดา
ไม่เห็นเลย
ก็หาอยู่นี่
ก็ไม่เห็นบ้านไม่ได้เลย
ฮะ
ไม่เห็นบ้านไม่ได้เลย
ไม่เห็นเหรอ เธอไปถามหามากับแม่ดาเร็ว โอ้ย งานเข้าเลยนี่
หนูก็ไม่เห็นเลย
หนูก็เห็นเลยใช่ไหมลูก อืม เนาะ เนี่ย มันอยู่ตรงไหนอะ งานเข้าแล้วไปถามหามาก็ไม่ได้แล้ว ถามหาก็ไม่ได้เลย ถามดิ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
อ้าวใครมาเอ่ย
ตามหารองเท้าอ่ะรองเท้าหาย
อ้าวรองเท้าหายเหรอลูกรองเท้านักเรียนบ่
เฮ้ยน้องรองเท้าเบะพีนี่แหละ
โอ้
รองเท้ามินน่ะเอาเก็บเข้าไปข้างในมันก็เลยไม่หาย
นั่นไงดูสิของน้องนาเดียก็นู่นนู่นไปนู่นแล้ว
ของค่อยน่ะเห็นข้างเดียวอีกข้างนะไม่รู้มันไปไหน
สงสัยต้องถามเจ้าแปรแล้วเอาไปเล่นที่ไหน
หาแล้วถามเจ้าแปรก็เฉยใช่ไหมมิน
ถามเจ้าแปรก็ไม่ตอบเลยเหรอ
เจ้าแปรก็ไม่ตอบเลยใช่ไหม
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ย มีน้อย
แต่มันมีสี่ตัวนะไม่รู้ตัวไหนเอาไป
ไปเรียกพี่นาเดียแล้ว
โอ้โห
เรียกพี่นาเดียแล้ว
น่ากำลังจะลุกแหละ
เอาไปเล่นไหนเนาะ
นาฬิกาปลุกอยู่
ของค่อยก็หาอยู่นั่นนะของค่อยก็ไปเจออยู่นู่นข้างนึง
ก็ก็เดินแล้วทะเลาะป่าทะเลาะก็เดินแล้วแต่มันไม่เจออ่ะ
เออ
ไม่รู้มันเอาไปเคี้ยวเล่นที่ไหน
เราไปเล่นไหน เอาไปเล่นไหนเนาะ
โอ้โห งานเข้าเลยเนาะมินเนาะ
มีน้อยมาดูดอกทานตะวันที่สวยจังเลย
โอ้ โอ้ดูดู
วันนี้จะใส่ชุดสีอะไรคะไปโรงเรียน
วันนี้ วันนี้ตื่นเช้า ก็ดูดูตามประจำวันแม่เขาอันให้แล้วคือไอ้นั่น
วันนี้จะใส่ชุดสีอะไร
เบ
เป็นชุดนักเรียนอีก
เบเราไปหาตรงนู้น
มาหาตรงไหน
ไปหาตรงไหนคะ
หาตรงนู้น
หาตรงไหนอีก
ตรงนู้น
โอ้ทีนี้ต้องติดอะไรนะ
เออ ฮะ
ต่อไปต้องติดอะไรนะ
ต้องหาตรงนู้น
สงสัยต้องเก็บด้านในแล้ว
ตรงนู้น
ติดไอ
ติดอะไร
เรียกว่าอะไรนะจี
หาตรงนู้น
พี เอสบอก
โอ้ติด จี พี เอส กับรองเท้าบ่
มันต้องหาตรงนู้นมันมันมันจะมีนะแม่
เออจะได้ตามหาถูก
ไหน
มันจะมีนะ
มันจะมีเหรอ
ใช่
โอ้
แต่มันจะเข้าไปเบ๊ะ
หึ
เบ๊ะ แต่มันจะเข้าไปเบ๊ะใส่ด้วยนะ
ขับไปตรงไหนอ่ะ
เข้าไปตรง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเจอกันไหมแป๊บนึง
เจอกัน
ไม่เจอหาแล้ว สรุปคือตอนนี้ยังไม่เจอนะทุกคน ยังไม่เจอเนาะอ่าแต่ไม่รู้ว่าเราจะเจอไหมมิน เจอไหมลูก
ไม่เจอ
ไม่เจอโอ้ยงานเข้าต้องใช้ ต้องเย็นต้องได้พาเบ๊ไปซื้อรองเท้าแล้วนี่ โอเคเลยไป เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวอาบน้ำให้มินน้อยกันก่อนนะ
จะเอามาเหิม
อืมเอาเตรียมตัวไปอาบน้ำไปโรงเรียนก่อนเดี๋ยว
หนู
เรามาหารองเท้าอีกทีนะทุกคน
หนูหนูไม่อยากไปโรงเรียน
ฮะ
ไม่อยากไปโรงเรียน
ก็ไปนะคะคนเก่งพี่พลอยก็ยังไปเลยนะ
ไม่ หนูอยากอยู่กับแม่
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะประมาณนี้ก็เลิกเรียนก็มาอยู่กับเบ๊ะไงคะ